แทรกเตอร์ ที อาร์ ห้าสิบห้า ขีด สี่ ดับเบิลยู ดี Torque แปดสิบ ดันดินอัดจมผานล้อหน้าลอยเลยนะครับ วันนี้จะเอาวัยรุ่นอัดให้ดูนะ ดูนะ ล้อหน้าลอย เห็นไหมครับ เพราะว่าที่ถ่ายมามีแต่คนเฒ่าคนแก่นะครับ มันมันมันเขาอะรถมันแรง ล้อหน้าลอยเลยนะครับ ล้อหน้าลอยเลยนะครับ รถไม่มีดับนะครับ ผม รับประกันเลย ความแรงเนี่ยขุดสระเลยนะครับเนี่ยหลุมเลยนะครับ ดูทลายกลับคืน เร่งได้ สั่งได้ด้วยเท้านะปลายเท้าเอาแรงเท่าไหนก็สั่งได้นะครับไม่มีดับนะครับ นี่ผานจานใหญ่มากนะครับผานหน้านะครับโทษที ดันกลับคืนแล้วนะครับ แล้วทีนี้ท่านผู้ชมจะได้ดูคลิปการไถผานจาน ไม่ใช่ยี่สิบสี่นะครับผมวันนี้ผมจัดผานยี่สิบหกนิ้วผานใหญ่ให้เลยนะครับ ของฟอร์ด เก้าสิบห้าแรงม้าเลย ดูนะครับความคล่องตัวของฟอร์กนะครับ สับหน้าสับหลัง เห็นไหมครับ อ่า มันคล่องนะครับรุ่นฟอร์กเนี่ย สงสัยลูกค้าไปซื้อท่อใหม่มั้งครับ เสียงดังกว่าเดิมเพราะว่าท่อเก่ามันผุมั้ง มีงานเยอะดอกยางหน้าสึกแล้วนะครับ ผานยี่สิบหกนะครับ อัดจมปอกคานนะครับยี่สิบหกนิ้ววันนี้ตั้งใจจะเอา วัยรุ่นที่ขับเร็วๆมาอัดดูนะครับว่าผานยี่สิบหกนิ้วเนี่ยจะขับไหวไหมทุกทีขายมาแถมแต่ผานยี่สิบสี่นิ้วลูกค้าที่ไปหาใส่เองเป็นยี่สิบหกนิ้วก็มีนะครับแต่ไม่ได้ไปถ่ายวันนี้เลยตั้งใจมาถ่ายให้นะครับ ดูการถอยหลังนะครับคล่องตัวนะครับ ผลักทอกเข้ามาปั๊บ ถอยได้เลย อย่างคนจะสูบบุหรี่บนรถก็ได้มือเดียวก็ได้ทำงานอีกมือนึง ก็ไม่ต้อง บังคับประคองพวงมาลัยเพราะมันเป็นไฮดรอลิกมันตรงอยู่แล้วนะครับ ดูนะครับย่ำย่ำรถลอยลอยนะครับรถลอยดีเหลือเกินย่ำย่ำไปแผ่วเบา ที อาร์ ห้าสิบห้า ขีด สี่ ดับเบิลยู ดี แปดสิบ torque วันนี้อัดยี่สิบสี่อ่ายี่สิบหกผานจานยี่สิบหกนิ้วนะครับ อัดให้เร็วๆเลยนะครับแรงๆเลยนะครับ แต่ดูในคลิปนี้มันมันจะช้าหน่อยนึงแต่ดูของจริงนี่เร็วนะครับดูเดี๋ยวครับไปถึงฝั่งนู้นแล้วนะฮะ เพราะว่ามันสามสิบเฟรมต่อวินาทีมันเป็นมือถือรุ่นเก่าเนาะ กำลังไม่มีตกนะครับเร่งได้ที่สู้ตีนนะฮะสู้เท้าปลายเท้าเรากดเท่าไหนก็มันก็เท่านั้นเลยนะครับ เหมือนกับคลิปดันดินนะฮะไออัดจนล้นผาน มือถือก็ ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ ดันดิน เอ็ม สาม หรือ เอ็ม สอง ก็ได้นะครับแล้วแต่สภาวะของงาน ถ้าเกิดงานที่ ไม่เปียกไม่ชุ่มก็ เอ็ม สาม ที อาร์ ห้าสิบห้า ขีด สี่ ดี แปดสิบ torque ฐานยี่สิบหกนะครับ วันนี้อัดจมปอกคานนะครับดูซิว่าจะลากไหวไหมของฟอร์ดรุ่นเก้าสิบห้าแรงม้านะครับ ดูนะครับจมปอกคานรถลอยเร็วๆๆเลยนะครับรถเบามาก ความเร็วจะเร่งกว่านี้ก็ได้นะครับ มันเร็วเกินไปเราก็ รถมันจะ ซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่นิ่ม แต่วันนี้จะทดสอบพละกำลังให้ดูนะครับ เห็นไหมครับถอยหลังเร็วนะครับ ไม่ใช่ว่าขายไปผ่านแต่ยี่สิบสี่นะครับวันนี้จะอัดให้ดูผ่านยี่สิบหกนิ้วนะครับ ของ Ford เลยนะครับเพราะว่าลูกค้าซื้อ ซื้อมาสองคันนะครับ Ford เก้าสิบห้าแรงม้า เออนิวฮอลแลนด์นะครับโทษที แล้วก็ทะเลทอง